5 เทคนิคบนโปรแกรม Excel 1. คีย์ลัดในการกรอกวันที่และเวลาปัจจุบันอย่างรวดเร็ว 2. การกด F4 เพื่อทำ action ล่าสุดซ้ำอีกครั้ง 3. Copy ข้อมูลอย่างรวดเร็วด้วย Fill Handle เพียงพิมพ์คำตั้งต้นอย่างน้อย 2 ช่อง คลุมดำทั้ง 2 ช่อง และกดสี่เหลี่ยมมุมเล็กๆขวาล่างแล้วลากลงมาตรงที่เราต้องการได้เลย 4. จัดการเฉพาะข้อมูลที่เราสนใจด้วยฟิลเตอร์ 1. เราต้องมีข้อมูล 2. เลือกเรียงลำดับและกรอง เลือกตัวกรอง 3. เลือกข้อมูลที่ต้องการกรอง และ 4. กรองเรียบร้อยแล้ว 5. กำจัดข้อมูลที่ซ้ำ 1. เลือกข้อมูล 2. ไปที่ข้อมูล เอารายชื่อที่ซ้ำออก 3. เลือกข้อมูลที่ต้องการกรอง และ 4. กดตกลง